อีสานนัวสวัสดีจ้า กินแกงปลาข่อใหญ่ใส่ชีลาวแซ่บๆค่ะพี่น้อง ก็จะมีส่วนผสมเป็นเครื่องแกงตำค่ะ ต้นหอม ตะไคร้ซอย ผักอีตู่ค่ะ แล้วก็ผักชีลาวกับปลาข่อใหญ่นี่ค่ะ อันนี้ล้างนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยค่ะ ชิ้นสำหรับแกงค่ะ ก็สิใส่บักขามเปียกนำน้อยหนึ่งค่ะพี่น้อง ให้มันดับคาวค่ะ ซอยดับคาว แต่จะบ่ส้มหลายค่ะ เพราะว่าใส่ไปน้อยหนึ่ง เครื่องแกงนี่ก็ตำพริก ตะไคร้ ต้นหอม กระเทียมค่ะ วิธีแกงค่ะ กะเฮ็ดแบบง่ายๆเนาะค่ะ ตั้งหม้อค้าง <laughs> เอาหม้อไปค้างไฟค่ะ แล้วก็ใส่น้ำ ใส่เครื่องแกงปรุงรสค่ะ เกลือ ชูรส น้ำปลา ปลาร้าค่ะพี่น้อง ก็จะใส่ตะไคร้ซอยลงไปนำค่ะ พอน้ำเดือดก็เอาปลาลงไปค่ะ อันนี้มะขามเปียกเด้อค่ะ ก้อนน้อยๆ <laughs> ปลาสุกแล้วก็จั่งใส่ผักค่ะพี่น้อง ส่วนของต้นหอมที่เป็นส่วนต้นมันนะคะ เราเอามาใส่พร้อมกับผักชีนี่ค่ะ เพราะว่ามันจะแข็งกว่าเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าตรงหางมันก็เอามาใส่พร้อมผักอีตู่ค่ะ ผักชีลาวยุบลงไปแล้วค่ะ ก็ใส่ผักอีตู่ต้นหอมได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง ปลาข่อใหญ่ เนื้อหวานๆค่ะ แกงใส่ผักชีนี่เข้ากันหอม ซดน้ำฮ้อนๆค่ะ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาเด้อจ้า แซ่บๆนำกันค่ะ สวัสดีจ้า